การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับทำให้มีผู้ป่วยติดเชื้อไปแล้ว สองร้อยสี่สิบ ล้านคนด้วยกันนะครับ แต่ว่าโรคเรื้อรังที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตของพวกเราอย่างโรคเบาหวาน ถือได้ว่าเป็นภัยเงียบนั่นเองนะครับ ทั้งๆที่มันมีเรื่องของความสูญเสียและอันตรายนั้นไม่น้อยกว่าโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำ เรารู้จักโควิด สิบเก้า ทุกแง่ทุกมุมเลย แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันกับโรคเบาหวานแล้ว เราอาจจะไม่รู้จักมันเท่ากับโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำ และนี่คือ Good Question ครับ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโลกเรามีผู้ป่วยเบาหวาน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านคน ถัดมาอีก สี่ ปีคือปี สองพันสาม ครับเรามีผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มเป็น สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านคน และในปี สองพันสิบเจ็ด ครับเรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคนด้วยกัน และคาดการณ์นะครับว่าในอีก ยี่สิบสี่ ปีข้างหน้าหรือว่าปี สองพันสี่สิบห้า นั้น เราจะมีผู้ป่วยเบาหวานทั่วโลกรวมแล้ว หกร้อยยี่สิบเก้า ล้านคนครับ อันที่จริงแล้วนะครับเบาหวานนั้นเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตมนุษย์กันมาตั้งแต่ยุคก่อนคริสตกาลแล้วนะครับต้องย้อนกลับไปสมัยอียิปต์โน่นเลยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีก่อนยุคคริสตกาลที่หมอชาวอียิปต์ที่มีชื่อว่าเฮซีรานั้นค้นพบขึ้น แต่มนุษย์นั้นเริ่มต้นรู้จักนะครับเบาหวานอย่างเป็นจริงเป็นจังก็ประมาณสักร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เองนะครับจากการวิจัยและการค้นคว้าและการพัฒนาอินซูลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งจุดนั้นถือว่าเป็นงานวิจัยระดับรางวัลโนเบลทีเดียวนะครับอินซูลินคืออะไรและเกี่ยวข้องอะไรกับเบาหวาน เรามาดูกันนะครับว่าร่างกายปกติของเราก่อนเป็นเบาหวานเนี่ยทำงานอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อเราทานอาหารเข้าไปครับ ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้น ตับอ่อนครับก็จะมีการสร้างอินซูลินเข้ามาทำหน้าที่ในการพาน้ำตาลจากกระแสเลือดเข้าสู่เนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงานในการดำรงชีวิตนี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของตนเองทำลายตับอ่อนทำให้ร่างกายนั้นไม่สามารถที่จะสร้างอินซูลินได้ สิ่งนี้แหละครับเรียกว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งซึ่งพบในคนที่อายุน้อย เพราะเกิดจากความผิดปกติของร่างกายหรือว่าพันธุกรรม หรืออีกแบบที่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนะครับ คือเบาหวานชนิดที่สอง อาจเกิดจากการกินหวานมากและบ่อย ทำให้ตับอ่อนนั้นทำงานจนไม่ได้พัก หรือร่างกายมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน ส่วนมากพบในคนอ้วน สิ่งนี้ครับเกิดได้ทั้งจากพันธุกรรม หรือว่าพฤติกรรมก็ได้ สำหรับระดับน้ำตาลในเลือด บุคคลปกติจะมีค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จะถือว่าเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน หรือภาวะก่อนเป็นเบาหวาน แต่ถ้าระดับน้ำตาลในเลือดตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป คือคุณเป็นเบาหวาน สัญญาณเตือนโรคเบาหวานได้แก่ ชาปลายมือปลายเท้า เป็นแผลหายช้า หิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลียไม่มีแรง หิวบ่อย น้ำหนักตัวลดผิดปกติ โชคร้ายสักหน่อยนะครับว่าที่สัญญาณเตือนเหล่านี้ไม่ใช่เสียงเตือนล่วงหน้านะครับ แต่เป็นการแจ้งเตือนว่าท่านได้เป็นเบาหวานซะแล้ว หลายคนเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าคนอ้วนเท่านั้นแหละครับที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเบาหวาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเราทุกคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นเบาหวานได้นะครับ อันดับแรกครับให้สังเกตจากคนรอบตัวกันก่อนครับ ถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเป็นเบาหวานนะฮะ แนะนำให้ตรวจสุขภาพประจำปี และตรวจคัดกรองเบาหวาน อันดับที่สองครับ คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ มีภาวะอ้วน แนะนำให้ตรวจคัดกรองเบาหวาน อันดับที่สามครับ คนที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลย ครอบครัวก็ไม่มีใครเป็นเบาหวาน ไม่อ้วน แต่ถ้าอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีครับ ก็แนะนำให้ตรวจคัดกรองเบาหวาน เพราะเซลล์ต่างๆ อาจจะเสื่อม ทำให้ตับอ่อนนั้นทำงานผิดปกติ และจัดการกับน้ำตาลที่ร่างกายได้มานั้นแย่ลงไป และสุดท้ายครับ เบาหวานชนิดที่สองในเด็กครับ ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากไลฟ์สไตล์ปัจจุบัน ก็คือเด็กนั้นกินอาหารฟาสต์ฟู้ดและขยับตัวน้อยเพราะว่าเล่นสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต ในสังคมไทยครับมีหลายเรื่องทีเดียวนะครับที่มีความเข้าใจผิดเกี่ยวข้องกับการรักษาเบาหวานครับ ความเข้าใจผิดแรกคือเป็นเบาหวานรักษาได้โดยไม่ต้องใช้ยาครับ แน่นอนว่าคนที่เป็นเบาหวานก็ต้องมีการปรับพฤติกรรมการกินอาหาร แต่ไม่ได้หมายความว่าปรับแล้วจะหายได้ทันทีนะครับ เพราะเบาหวานนั้นเกิดจากการที่อวัยวะในร่างกายเราคุมน้ำตาลในเลือดเองไม่ได้ ดังนั้นการใช้ยาตามที่แพทย์สั่งครับคือสิ่งจำเป็นและควรทำอย่างยิ่ง เพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติครับสองครับคือการรักษาเบาหวานด้วยสมุนไพรครับจวบจนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่มีการวิจัยนะครับที่มีการสนับสนุนว่ามีสารอะไรบ้างที่อยู่ในสมุนไพร อีกทั้งการใช้ยาสมุนไพรร่วมกันกับยาปัจจุบันอาจเกิดผลข้างเคียง หรือการตีกันระหว่างยานี่แหละครับทำให้การรักษานั้นไม่มีประสิทธิภาพ หนักที่สุดครับก็คือยาสมุนไพรบางตัวอาจจะมีสารสเตียรอยด์ซึ่งแรกๆนั้นอาจจะรู้สึกดีนะครับแต่ผลระยะยาวนั้นร้ายแรงมากครับเพราะว่าสเตียรอยด์นั้นทำให้น้ำตาลนั้นสูงขึ้นอีกมาก สาม การฉีดอินซูลินแปลว่าอาการแย่แล้ว เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนักนะครับ เพราะการฉีดอินซูลินเข้าร่างกายก็คือการเลียนแบบอินซูลินที่เกิดจากตับอ่อนตามธรรมชาติ หมายความว่าถ้าหากว่าเราควบคุมพฤติกรรมและฉีดอินซูลินเลียนแบบธรรมชาติได้ เราก็จะอยู่กับเบาหวานได้ โดยไม่มีโรคอื่นแทรกซ้อน ที่สำคัญครับ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจนะครับว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานนั้นมีข้อจำกัดต่างๆ มากมายในการใช้ชีวิต และไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้แบบคนปกติอื่นๆ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาฉีดอินซูลินทำให้ถูกปฏิเสธในการเข้ารับงาน แต่จริงๆแล้วครับ ผู้ป่วยเบาหวานก็เป็นคนปกติทั่วๆไปนี้เนี่ยแหละครับ ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับ การพัฒนาการฉีดอินซูลิน สามารถที่จะให้คนนั้นฉีดอินซูลินเข้าไปได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันเบาหวานโลก ซึ่งก็ตรงกับวันเกิดของเซอร์เฟรเดริกแบนติง ผู้ค้นพบอินซูลินร่วมกับชาลส์เบสในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรือเมื่อกว่า หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว เพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงภัยเงียบที่คุกคามมนุษย์อย่างร้ายกาจและยกย่องผู้ค้นพบอินซูลิน นวัตกรรมที่ดีที่สุด และทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกับเบาหวานได้ ปัจจุบันครับเบาหวานยังฆ่าชีวิตคนไทยวันละมากกว่า สองร้อย ราย ที่น่ากังวลก็คือความชุกของเบาหวานที่เกิดขึ้น จากปัญหาโรคอ้วนและพฤติกรรมการใช้ชีวิตในเด็กวัยรุ่น และวัยทำงานนั้นมีแนวโน้มสูงขึ้น ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ดังนั้นการคุมน้ำหนัก การออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพเป็นประจำ คือยาป้องกันเบาหวานที่ดีที่สุด ส่วนหากเป็นเบาหวานแล้ว การรักษาตามคำแนะนำของแพทย์ ยังเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการอยู่ร่วมกับเบาหวาน อย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆทำให้เบาหวานนั้น บานปลายจนคุมไม่ได้ และเป็นอันตรายถึงชีวิตครับ